นี่มีอะไรบ้างฮะเดี๋ยวจะสั่งเพิ่ม
อ๋อ มีหลายอย่างครับ
ขอจาน
นี่ผักน้ำพริก
เอาแมว
ตอนขามาฮะเห็นป้ายสีแดงๆเลยเล็งไว้ว่าขากลับเราจะกินเนี่ยฮะ ป้าโตเขามีขนมจงขนมจีนด้วยนะ
ขนมจีน
อันนั้นขนมจีน
ข้างในนั่นก็ได้
จอดนี่ดีกว่าป้าโต
เหมือนเราเคยนั่งไหม
เข้าไปดู ไม่เคยนั่ง
เหรอ
แต่เขามีหลายสาขาอันนี้ป้าโตเขาสาขา2จอดหน้าตู้ไปรษณีย์ป้าโตเลย
อืม
ลองไปดูสิ
คุณเราไปนั่งตรงนี้
ออกถึงแล้วข้างๆกันมีขนมจีนบีบเส้นสดด้วยฮะ แต่เรามานี่ป้าโต ดู สิ โตทานอะไร มันป้าโตนะ เดี๋ยวไปดูกันครับ ให้ครูตั๊กไปสำรวจก่อนฮะเอาที่ครูตั๊กเขาอยากทานก่อน ตั้งเป็นเพื่อนพี่โดโด้เดี๋ยวผมค่อยไปดู โดอยากกินอะไร โดอยากกินผัดสตอเหรอเห็นบ่นมา
หมูสับ ผัดสะตอหมูสับ
ผัดสตอหมูสับเดี๋ยวไปดูซิมีไหม มาแล้ว ครูตั๊กสั่ง ใบเหลียงผัดไข่มาฮะ อันนี้แกง ปลาดุก
ครับ
ปลาดุก
หมูแดดเดียว
แล้วนี่
หมูแดดเดียว
หมูแดดเดียว ผักมาแล้วครูตั๊ก
สั่งแค่นี้ ขอจานก็ทำได้
มา
ขอจาน
นี่ผักน้ำพริก
เอาแมวจานผักสามจาน
ครูตั๊กเขาเสร็จละผัดกันกับครูตั๊กเขามีไอ้ไข่ด้วยนะฮะ มาเดี๋ยวมาดูอีก นะในนี้มีอะไรบ้างฮะเดี๋ยวจะสั่งเพิ่ม
อ๋อ มีหลายอย่างครับหมูชะมวง
เอาหมูชะมวง
ครับ
เอาหมูชะมวงไปโต๊ะนู้นนะฮะและนี้ไก่
อันนี้ไก่มาไอไก่กับฟักครับ
เอาสองอย่าง
ครับผม
ครับ นี่ฮะมาดูกับข้าวกัน ไข่ดาวน่าจะเป็นไข่เป็ดไข่พะโล้ นี่ แกง จะเรียกว่าอะไรอ่ะลูกเนียง ลูกเนียง นี่ก็ลูกเนียง
นี่แกงไก่ไหม
น่าจะแกงไก่
ไม่ใช่หมูแกงไก่นะคะ
มีแกงส้ม แล้วก็มีหมู
แล้วก็ไข่เค็มดาว
คุณตั๊กก็สั่งหมูหวานไปอันนี้3ชั้นน่าจะ เอาอันนี้ไปจานหนึ่งโต๊ะนู้นโต๊ะนู้นโต๊ะตู้ไปรษณีย์ฮะ
มีแกงอะไรก็ไม่รู้
นี่แกงอะไรครับอันนี้ แกงลูกเนียงอ่ะแกงหมูกับลูกเนียง
หมู นี่แกงอะไร ไม่น่าไม่นี่
ส่องให้เพื่อนดู อันนี้มีสั่งไปแล้ว อะไรครับไก่ หมูหน่อเหลียง หมูหน่อเหลียง โต้นนู้นนะฮะ แกงหมูกับหน่อเหลียง น้ำเขา ฟรีบริการตัวเองนะฮะ มาดูตู้ผักเขาอ๋ออันนี้ตู้ไอติมไม่ใช่ตู้ผัก นี่เมื่อกี้คุณตั๊กเขาหยิบไป นี่ฮะเขามีน้ำพริก น้ำชุบ น้ำปลา เมื่อกี้คุณตั๊กเขาเอาไปบางอย่างเดี๋ยวผมเอาไปเพิ่มหน่อย เอาอันนี้ไปเพิ่มหน่อย เดี๋ยวลองอันนี้ ลองอันนี้ อันนี้ดีกระเจี๊ยบ
ดีนะมีกระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบ รักษา กระเพาะ โอเค เอามาเท่านี้ก่อนครับ คุณตั๊กตักไปบ้างแล้ว โทษครับขอโทษครับ คุณตั๊กเดินไปร้านนู้นไปสั่งขนมจีนแล้ว โอ้เต็มโต๊ะเลย ของเรา <laughs> เดี๋ยวดูสิมีอะไรบ้าง นี่หมู อันนี้หมูเค็ม อันนี้หมูหวาน อันนี้แกง สงสัยเราจะกินอิ่มกันไปยันมื้อเย็นเลยนะเนี่ย
หมุนแม่ปลา
คุณตั๊กไปสั่งขนมจีนเจ้านู้นมากินที่นี่ฮะ เดี๋ยวค่อยไปดู กินนี่เสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูขนมจีน แกงหมูหน่อเหลียงฮะ ต้มฟัก ฟักตุ๋นไก่มะนาวดอง เจ้านู้นคนละร้านกันใช่ไหม แต่สั่งมาได้ คุณเอาอะไรมา
ได้
คุณผมเปิดทางจะให้โดโด้ คุณเอาออกไปก่อน ผมจะเอานี่ให้โดโด้ จะวางอันนี้วางให้โดโด้ขาหมูชะมวง
หมูชะมวง
อันนี้โดโด้ทานได้
ขนมจีนคุณแม่
แกงปลาดุก
อ่ะพี่เดี๋ยวอ่ะ
น้ำพริก
ขนมจีนครับ โอเคครับ
อ๋อโดโด้จะกินขนมจีนเหรอ
ก็บอกเขาบอกขนมจีนคุณแม่
โอเค กลัวเขาจะไม่กินอะไรเป็นสไตล์ใต้ๆแบบนี้ เขาจะชอบกินแบบสไตล์แบบ ไทย อันนี้หวานนะ อันนี้หวาน อันนี้เค็ม
ขอบคุณค่ะ
ขนมจีนมาอีก อ๋อนี่ผัก
อ่าผักขนมจีนจ่ายตังค์แล้ว
นี่ผักหนอก ผักหนอกของขนมจีนฮะ
ไม่ใช่มาทานด้วยกันนะ
โอ้วันนี้เต็มโต๊ะเลย มองกล้องกันหน่อยครับ พี่โดครับ พี่โดครับ <laughs> ขนาดกินข้าวต้มมาหลายถ้วยแล้วเนี่ย โดครับ หิว <laughs> สั่งเหมือนพวกเราหิวนะเนี่ย เราชิมหมูนี่ก่อน เขาทอดเป็นชิ้นใหญ่ๆน่ากินมากเลยครับเพื่อนๆ
นี่อร่อยมาก
หมูนี่อร่อย ไม่เค็มจัดเค็มกำลังดีเลย กินกับข้าวสวยกับตัวนี้ สดกับตัวนี้ เป็นไก่ตุ๋นฟักมะนาวดอง ฟักเลย นี้รวมกันนะ มันเต็มโต๊ะ ลูกนี้ลูกอะไรอ่ะอ๋อหมอน กิน มีลูกอะไรมาแก้มด้วย ชอบทางใต้นะมาแล้วได้มีผักอะไรแปลกๆ กินขาหมูชะมวง เนี่ยที่ผมบอกเพื่อนๆขาหมูชะมวงที่แบบใต้ๆไม่ใช่ของทาง จันทบุรีนะนี่ใบชะมวง ก็จะต้มเป็นแบบแกงจืดแต่มันจะออกเปรี้ยวๆเหมือนกินผักกาดดอง ใบชะมวงจะเปรี้ยวๆ เปรี้ยวสะใจ ส่วนนี้เป็นหมูหวาน ไว้แก้มกับ แกงใต้เผ็ดๆ หมูกับหน่อเหลียงครับเพื่อนๆ
น้ำซุปเขาอร่อยนะ
น้ำซุป พริก
ทานน้ำหวานค่ะ อืม อืม
อยากรู้นี่ลูกอะไรอ่ะ
ลูกเหลียง
พรุ่งนี้ไก่แก้วเหลือทำงาน
น้ำพริกมากิน
พรุ่งนี้ไก่จะเหลือ
ใช่ลูกเป็นวันพุธ
ครับ
ไม่รู้ลูกอะไรอ่ะเพื่อนๆใครรู้บอกหน่อยเนี่ย แต่อร่อย ปลาดุกนะ ต้องมาแก้มกับ <coughs> อะไรเผ็ดๆรู้สึกว่า แกงปลาดุกยี่หร่าใช่ไหมอันนี้
คือขนม
น้ำแกงราดลงไป
อืม
แข็งกรอบ ไม่ค่อยมีรสมีแบบขมๆนิดๆ
อือฮึ นะ
ความจืดตาม กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบสดๆอร่อยมาก ขาหมูชะมวงครับ ยังไม่ค่อยเปื่อย เปื่อยแต่ไม่มาก
อืมอืม
หมูกับหน่อเหลียง
ปิ๊ก
ผักเสี้ยน
รถชนร้านกาแฟ
อืม
รถชนร้านกาแฟเลย รถชนร้านกาแฟพัง เขาเลยไม่มีร้านขาย
ไม่รู้เขามาอีท่าไหนเนาะ จะชนได้
เมามา
กลางคืนป่ะมองไม่เห็น
อืมอืมอืม
หรือเปล่า
เนาะ
เขาบอกใบมะกรูด
อืมเออ
ไม่มีสตอโดโด้มองหาแต่สตอไม่มี พี่ต้องเอาเดียว
ต้มข่า หมูกรอบ
ก็ผักดองของร้านขนมจีน
อีชุมพร ประจวบเป็นตัวอย่าง หมายถึงว่าอาหารใต้รสชาติ ใช่ไหม
จริงๆกระดูกให้หมด
ต้มยำ
เหมือน
กินเลย
ต้มน้ำ
อร่อย ขาหมูชะมวงพี่โดกินหมดเลย แต่เขาต้องเปื่อยกว่านี้หน่อยอ่ะเขาคงแบบอยู่ในหม้อตุ๋นยังไม่นาน ถ้ามาตอนบ่ายจะอร่อยกว่านี้ฮะ เดินไปร้านขนมจีนร้านนู้นฮะ ที่ครูตั๊กเขา สั่งมาคนละร้านกันแต่ว่า ดูน่าทานอ่ะแล้วเขาให้ผักให้อะไร มา น่ากินผักเขาแปลกกว่า ที่แถวที่เราเคยทาน อันนี้บอกร้านกาแฟสดโดนราชรถมาเกยฮะ มาโซนหนึ่งอยู่ใกล้ๆกันนะแต่ว่าเขาเป็นร้านขนมจีน ขนมจีนเส้นสด ขายเป็นชุด แบบนี้เลย อ๋อ นี่เขาก็นั่งสบายเหมือนกันนะ นั่งเข้าไปข้างในแล้วก็ บรรยากาศเป็นสวน ขอเปิดดูหน่อย อันนี้ป่าใต้อ๋อเขามีป่าใต้นะ นี่คือแกงป่าใต้ <laughs> อันนี้ขอป่าลาว ขอดูหน่อยนะครับ นี่ เมื่อกี้ที่แฟนเขาสั่งไป
อร่อยไหม
อร่อยชอบผักอ่ะ ผักแปลกๆ ไอ้ลูกเหลืองๆ อันนั้นอะไรครับ ผมกินไปมันๆดี
ลูกเนียงลูกเนียง
ลูกเนียงมันเหลืองๆอะนะ
ใช่ค่ะ
อืม อันนี้แกงไตปลาขอเปิดดูเนาะ
ได้ค่ะ
หม้ออย่างงี้ที่ใต้เขาเรียกหม้ออะไร หม้ออย่างเงี้ย
มันไม่รู้ว่าเรียกว่าขนมจีนกันนะ
หม้อขนมจีน
สัญลักษณ์ว่าขนมจีนไง
<laughs> อ๋อแต่ถ้าหม้อขนมจีนนั่งอย่างนี้เนาะ
น่ะนั่นแหละโบราณมันใส่แบบนี้ไง
เออโบราณใช่ คือมันเป็นของโบราณอะ
ใช่ค่ะ
ถ้าภาคกลางเรียกหม้ออะไรป่ะ สุพรรณผมคนสุพรรณนะหม้ออวย
หม้ออวย
ใช่ไหมหม้ออวย
คนสาครเรียกหม้ออวย
หม้ออวย เออ
บ้านย่าเรียกหม้ออวย
หม้ออวย อวยอะแต่จริงๆมันมาจากอวยไงแต่ว่าเขาแบบสำเนียงนะ
ค่ะ ไปเขา
อันนี้เขียวหวาน
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้ลูกชายทานอันนี้ อ๋อแต่ชอบที่จัดผักอะผักมีแบบผักดองผักเหนาะนะเขาเรียกผักเหนาะไหม
ถ้าว่า ถ้าว่ากินที่ร้านน่ะจะผักเยอะกว่านั้น
อ่า ไม่รู้ไง ตัดสินใจกันไม่ได้ ตรงนี้ก็น่านั่งบรรยากาศดี แต่ว่าตรงนั้นมันเหมือนกับหลากหลาย แล้วลูกชายก็บอกว่า เขาจะกินผัดสตอหมูสับ แต่ไปก็ไม่มีผัดสตอสตอแพงเหรอ
ใช่ค่ะ
อันนี้น้ำพริกเนาะน้ำพริก บางคนก็เรียกน้ำยาหวาน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
น้ำพริกถั่ว
น้ำพริกถั่ว เป็นน้ำยาปลา เปิดดู
เปิดดูได้
สะอาดสะอ้านเนาะเขาอยู่ ฝุ่นเฟินไม่ลง น้ำยาปู นี่ครับ เพื่อนบอกอะไรเปิดแวบๆไม่ทันเห็น นี่บีบเส้นอยู่ข้างหลังเลยใช่ไหมฮะบีบเส้นสดอยู่ข้างหลัง
ค่ะ
นี่สนนราคาเขาก็เป็นชุดแบบนี้เนาะ จานละ50เมื่อกี้50 บาท
ใช่ค่ะ
บรรยากาศดีครับ เป็นชุดๆก็ใส่ถ้วยไปใส่ถ้วยไปอย่างนี้ฮะ ข้างในเขาบรรยากาศดี ชมสวนก็ได้นั่งตรงนู้น ขอบคุณนะครับ ถ้าใส่ถุงคิดยังไง
อันนี้ก็เป็นชุดเหมือนกันค่ะ
อย่างนี้ อ๋อก็เป็นชุดไป
ค่ะกลับบ้าน
สั่งกลับบ้าน
ใส่ถุงถ้าใส่ถุงนั่นเราจะใส่ถุงตักถุง50 บาท
ถุงละ50 บาท ไปละ
น้ำยาป่าเป็นป่าใต้หรือป่าลาว ใต้
นี่เขามาราชรถมาเกยเหรอฮะ
ใช่ค่ะราชรถเพิ่งจะเคยไปเมื่อวันที่
<laughs>
1
เมื่อวันนี้หนึ่งแล้วแทงหวยไหมได้ทะเบียนรถเขาออกไหม
ทะเบียนรถเขา6062ออก52ไง
<laughs> ถ้าอีท่าไหนแล้วเนี่ย
เข้าเกียร์ผิดค่ะ
เข้าเกียร์ผิดจอดอยู่อย่างเงี้ยเหรอ
ค่ะ จอดซื้อกาแฟเสร็จแล้วจะไปแล้วเข้าเกียร์ผิด
เหยียบปุ๊บพุ่งหาเลย
คิดว่าเขา คิดว่าเขาเข้าเกียร์ถอยหลังกลายเป็นเข้าเกียร์เดินหน้าแล้วก็เหยียบเบรกเขาบอกเขาเหยียบเบรกกลายเป็นเหยียบคันเร่งมิดเข้าไปเลย
เข้าไปเลย กาแฟเต็มร้านเลย
หมดเลยพังหมดเลยเครื่องกาแฟแสนกว่าบาทพังหมดเลย
โอ้เหมาเยอะเลยเดี๋ยวนี้
เหมาเยอะ
ทั้งซ่อมรถทั้งซ่อมเครื่องกาแฟแสนกว่าบาทโอ้โห งานนี้ ถูกรางวัลที่หนึ่ง <laughs> ก็อุทาหรณ์นะครับเพื่อนๆ เข้าเกียร์เนาะอย่าเข้าเกียร์ผิด แถมเข้าเกียร์ผิดและเหยียบเบรกผิดเป็นเหยียบคันเร่งงานใหญ่ ครับ อร่อยอร่อยครับเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อ นี่เรายังอยู่ตรงไหนเนี่ย เลยชุมพรยังพี่ผมเลยชุมพรไหมนี่ยังชุมพรอยู่ไหม
อันนี้เข้าประจวบแล้วครับ
ประจวบแล้วเนาะประจวบ
บางสะพานน้อย
บางสะพานน้อยละ
อำเภอเลขของ
อันนี้เป็นสาขาสอง
อันนี้สองสามอยู่ทับแจครับ
แล้ว สามอยู่ทับแกแล้วหนึ่งอะ
หนึ่งอยู่ฝั่งโน้นครับ
อยู่ฝั่งนู้นอ๋อหนึ่งฝั่งนู้นใช่
หนึ่งอยู่ฝั่งล่าง
ขามาผมเห็นหนึ่ง
ครับ
ผมเห็นหนึ่งแล้วบอกเอ้ยน่าลองเดี๋ยวลองขากลับ
อ๋อหนึ่งสองสาม
<laughs> แต่ผมเห็นสาขานี้ก่อนแหละผ่านไปแล้วเห็นอย่างนี้แล้วถึงจะเห็นฝั่งนู้น
อ๋อ ครับ
ก็เลยบอกเอาขากลับแล้วกัน
ขอบคุณมากครับ
<laughs> ครับให้ตังเขายัง
ไปแล้วค่ะ
ให้แล้วโอเคไป
สวัสดีค่ะ
เดินทางต่อครับเดี๋ยวไปหา เปียโด เขาบอกว่าเข้าเกียร์ผิดใช่ไหมเหมาร้านกาแฟไป บอกเข้าเกียร์ผิดแล้วพอเหยียบเบรกไปกลายเป็นเหยียบคันเร่งเลยพุ่งเข้าไปใหญ่เลย นี่ ไปครับ ร้อนอ่ะมันร้อนอ้าวแบบจะมีฝนอ่ะเพื่อนๆดูท้องฟ้า โอเค คลิปนี้คงเท่านี้นะครับเดี๋ยวไปหา โดจะเอาอะไรชา
ธรรมดาไม่ต้อน
ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ใครผ่านมาบางสะพานก็ครัวป้าโตนะแล้วก็ขนมจีนบีบเส้นสดอยู่ตรงนู้น